ค่ะพี่น้องอันนี้คือคอกคอกหมูแม่พันธุ์ค่ะ หลังจากที่คลอดไปสุดแรกเนาะ คอกยังบ่พร้อม รอบนี้ เอาเหล็กมาเชื่อมเอาเอง อันนี้คือคอกคอกหมูแม่พันธุ์พี่น้องคอกแคบค่ะ แต่ก่อนมีผัดขายพี่น้องเอ้ยช่วงนั้นเลี้ยงหมูแต่ขาย อันนี้เป็นคอกคลอดค่ะพี่น้องมีปีกออกด้านข้าง ยังบ่ทันเซตค่ะ หมูก็เหลือสามตัวนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าหมูแม่พันธุ์แต่ละโตก็บางโตก็ค่อยลุกค่อยนั่ง บางโตก็ พึบพึบพับพับโอ้ยอาการก็คือคนนี่แหละเนาะพี่น้องเรียบร้อยหรือว่าบ่เรียบร้อยก็แล้วแต่นะ กับ เฮาก็ ระวังยากเพราะว่ารวมกับแม่หั้นนะพี่น้องช่วงได้ใหม่ๆคลอดใหม่ๆนะ มันก็เลยลำบาก เฮากับประสบการณ์กันไป หมูแต่ละตัวเนาะหมูแม่พันธุ์แต่ละตัวก็บ่คือกันค่ะพี่น้อง อันนี้คือพันธุ์ดูล็อกสายตรง เอาพ่อพันธุ์ดูล็อกคือการมาผสม เรือตัวผู้พี่น้องตัวผู้สามตัว สิตอนตัวหนึ่งแล้วก็เอาไว้เห็ดพ่อพันธุ์ต่อ สองตัวค่ะ เสียไว้ผสมในคอกนี่แหละ เคยเลี้ยงมากะสามสี่ปีพุ่นแหละค่ะพี่น้องกะหลาย แล้วก็ หลายเนาะแม่พันธุ์ฮอดยี่สิบแม่ช่วงนั้นเนาะ แล้วก็ได้ขายแล้วก็หมูก็ราคาลงช่วงนั้นเนาะเลิกล้มไป บัด หันมาเลี้ยงอีกเพิ่งเลี้ยง แม่เดียวนี่ค่ะพี่น้องลองเบิ่งกะลงกะ วัฏจักรแต่ละอย่างกะมันกะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง มันกะ บ่แน่บ่นอน บ่ว่าหยังก็ตาม อันนี้คือกันเลยนี่ยอดวิวกะ บ่แม่นขึ้นขึ้นลงลงพี่น้องมีแต่สิลงดิ่ง <laughs> ยอดวิว จังใดก็ฝากกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง ชาวสวนบ้านๆผสมผสานพี่น้องมีปลูกผักปลูก ผลหมากรากไม้เลี้ยงสัตว์ค่ะเลี้ยงหมูเลี้ยงงัว แล้วก็มีหมาในสวนหมาเฝ้าสวนแบบนี้ อากาศร้อนก็เปิดน้ำให้เขานำพี่น้อง ถ้าเปิดตลอดก็ย้านเป็นไข้แบบนี้ แต่ก่อนแม่เพิ่นน่ะสิ สิ ขี้สิเยี่ยวด้านท้ายๆพุ่นแหละพี่น้องพอได้ลูกได้หั่นนี่ ดอนท้ายเป็นบ่นอนเสียหั่นนี่พีนมาขี้ด้านบนเพิ่นหอบแล้ว <laughs> ผู้เจ้าก็ได้หอบไปละให้พี่น้องเอ้ยมีก๊อกน้ำกะหมูน้อยก็ยังบ่ค่อยถึงปานใด ก็ตักให้กินอยู่พี่น้อง เพราะว่าอากาศร้อนแฮง เฮาก็เบิ่งเอานั่นนี่แหละ ถ้าอาบน้ำช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้เปียกๆนี่บ่ได้พี่น้อง เขาปรับตัวบ่ทันแล้วก็เฮ็ดให้ปูหมู เฮ็ดให้ปูเด้นี่ <laughs> เฮ็ดให้หมูเป็นไข้ เคยเลี้ยงมาเนาะ เฮ็ดเป็นไข้แล้วก็เป็นไข้แฮงอีก ถ้าร้อนแฮงเฮาก็หดพื้นแบบนี้แหละเนาะ ถ้าบ่มีระบบน้ำหัวพุ่งหรือว่าสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ